ผู้จัดทำ หนึ่ง เด็กหญิงนันทพัฒน์ทองใส ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สอง เด็กหญิงภัคธิมา โรจน์กิจจานุรักษ์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และ สาม เด็กหญิงอาทิตยา ดิษโสภา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยค่ะ
ที่มาและความสำคัญ อุตสาหกรรมการผลิตน้ำยางข้นนั้นมักจะเกิดตะกอนเหลือทิ้งหรือของเสียบางส่วน ได้แก่ สกิมลาเท็กซ์ ซีรัม และกากตะกอนน้ำยางเข้มข้นหรือกากขี้แป้งยาง ซึ่งส่วนใหญ่จะใช้วิธีการฝังกลบหรือเผา ซึ่งก่อให้เกิดการสะสมทางมลพิษและการปนเปื้อนในแหล่งทรัพยากรต่างๆ กากขี้แป้งยาง คือ ตะกอนสีขาวปนเหลืองอ่อน เกิดจากการเติมสารเคมีที่มีแอมโมเนียเป็นส่วนผสมหลักลงไปในน้ำยางสด มีธาตุอาหารที่สำคัญต่อพืชหลายชนิด การผลิตปุ๋ยหมักนี้จึงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำการเกษตรอินทรีย์ ลดการใช้ปุ๋ยเคมีลง ผู้จัดทำโครงงานจึงมุ่งศึกษาในเรื่องนี้ ซึ่งสามารถทำให้เกิดประโยชน์ต่อวงการเกษตรกรรมอย่างกว้างขวางได้ วัตถุประสงค์ของการทำโครงงานนี้มีทั้งหมด สาม ข้อ ดังนี้ค่ะ
วิธีการทดลอง ขั้นตอนแรก เตรียมจุลินทรีย์ อี เอ็ม ขยายส่วน โดยหมักเป็นเวลา สอง สัปดาห์ ปรับค่า พี เอช ของกากขี้แป้งให้เป็นกรด และนำไปหมักกับจุลินทรีย์ อี เอ็ม ขยายส่วน และตัวอย่างเศษชีวมวล สอง ชนิด ใช้เวลา สอง สัปดาห์ โดยใช้อัตราส่วนที่แตกต่างกันดังนี้ แล้วจึงศึกษาการใช้ปุ๋ยหมักที่ผลิตได้ ต่อการเจริญเติบโตของต้นโหระพา โดยใช้การทดลอง ห้า ชุด สังเกตและบันทึกผลเป็นเวลา สิบ วัน แล้วเลือกต้นโหระพาที่มีความสูงใกล้เคียงกัน ห้า ต้น มาสังเกตและบันทึกผล การเจริญเติบโตต่ออีกเป็นเป็นระยะเวลา สิบห้า วัน ก่อนเก็บเกี่ยว มาวัดความยาวลำต้นและจำนวนใบค่ะ
ผลการศึกษาค้นคว้า จากวัตถุประสงค์ของการศึกษาทั้ง สาม ข้อ ข้อที่ หนึ่ง ประสิทธิภาพของปุ๋ยหมักที่ได้จะแตกต่างกันตามอัตราส่วนของส่วนผสมและระยะเวลาในการหมักปุ๋ยและจุลินทรีย์ อี เอ็ม ขยายส่วน โดยคณะผู้จัดทำโครงงานได้เลือกเวลาในการหมักปุ๋ยและจุลินทรีย์ อี เอ็ม ขยายส่วนคือ สอง สัปดาห์
จากการทดลองนะคะ จะพบว่าปุ๋ยที่มีอัตราส่วน สามต่อสองต่อหนึ่ง มีประสิทธิภาพในการทำให้ต้นโหระพาทั้ง ห้า ต้น มีความสูงเฉลี่ยมากที่สุดค่ะ โดยมีความสูงเฉลี่ยถึง สิบห้าจุดแปดสี่ เซนติเมตรค่ะ และปุ๋ยอัตราส่วน สี่ต่อสองต่อหนึ่ง มีประสิทธิภาพในการทำให้ต้นโหระพาทั้ง ห้า ต้น มีจำนวนใบเฉลี่ยมากที่สุดถึง สิบเอ็ด ใบทีเดียวค่ะ
ข้อที่ สาม อัตราส่วนที่เหมาะสมคือ สี่ต่อสองต่อหนึ่ง เนื่องจากสามารถทำให้ต้นโหระพาทั้ง ห้า ต้นมีจำนวนใบเฉลี่ยมากที่สุด มีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของความสูงของต้นโหระพาทั้ง ห้า ต้นไม่มากนัก เมื่อเทียบกับอัตราส่วนอื่น แม้ว่าความสูงเฉลี่ยของทั้ง ห้า ต้นจะไม่ได้มากที่สุดก็ตามค่ะ
ในส่วนของข้อเสนอแนะที่จะนำไปปรับปรุงในการทดลองครั้งต่อไปค่ะ แรก ควรที่จะทดสอบประสิทธิภาพของปุ๋ย กับต้นกล้ายางพาราเพื่อคืนผลผลิตสู่ธรรมชาติค่ะ ข้อที่สองนะคะ ควรทดสอบประสิทธิภาพในการงอกของเมล็ดก่อนที่จะนำไปปลูกค่ะ ข้อที่สามนะคะ ควรมีชุดควบคุมการทดลองหนึ่งชุดค่ะ และข้อที่สี่นะคะ ควรที่จะมีจำนวนชุดการทดลองมากกว่านี้ค่ะ